กล่องใหญ่เลยแม่แม่มาเบิ่งแม่มา
ไปเราส่งมา
ลูกหลาน เอฟ ซี ส่งมาให้เดี๋ยวขอใช้แว่นตาเบิ่งกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว <laughs> ลูกหลาน เอฟ ซี ส่งหยังมาให้บุเดี๋ยวใส่แว่นตาเบิ่งกัน อ่านั่งเลยเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง
นั่งเก้าอี้พุ่นแม่
เออ นั่งนี่นั่งนี่ อัน อ๋อ ส้มตำนายูเนียนมออ๋ออ๋อ
อืม
ร้านส้มตำนายูเนียนมอเราส่งมาให้เบอร์โทรศัพท์เราศูนย์แปด ศูนย์ สองสองหนึ่งหกหนึ่งแปดเจ็ด อันร้านส้มตาส้มตำนายูเนียนยูเนียนมอยูเนียนมอ เบิ่งแล้วส่งหยังมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน <laughs> จากกรุงเทพค่ะ
ใช่ไหม มันดีนะล่ะเอ้ย
เออ จากกรุงเทพเมื่อนี้อากาศหนาวใส่เสื้อหนาวกันเมื่อวานฮ้อนว่าแม่น
หนาวหนาว
เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน
ฝนตก
ฝนลิ้นยาวยาวย้อนฝนตก
มาเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องลูกหลาน เอฟ ซี มีของมาให้ยายทวดซุมื้อซุมื้อ นายูเนียนมอส้มตำแล้วดังเด้ส้มตำอยู่นายูเนียนมอนะ ร้านส้มตำแล้วนะ มา มาเบิ่งเด้อแล้วส่งหยังมาให้แม่โซนเออแล้วขาย
ตามส่งเต
ขายส้มตำ
อันเป็นร้านส้มตำอยู่นายูเนียนมอ
อืม
นี่ พูดอะ
อื
ป๊าด
ม หล่าเอ้ยจะมาดีแท้
ปื๊ดละเพิ่ง
ปาดเสื้องามแท้
เสียลูกไม้ ป๊าดเธอ
เอ๊
โอ้ยอีแม่
โอ
ะ
พอดี้เจ้าละเบอร์เอ
ย
เหลี่ยมยุบยุบ
ป๊า
สาธุเด้อหล่าเด้
ดเธอเอาหนึ่งโตหนึ่งโต
อ อืม
หนึ่งโต ป๊าดปืดคือหลายแท้
เออ เอ้ย มามาหลายแท้
เอา เออละเบิงเป็นแบบนี้เจ้าสินุ่งได้อีหยังตัวน้อยเบอร์ เอ็ม
ทรงงามตัวนี้
เนี่ยสำหรับผู้สาวน้อยโอ้ยแม่ยายพรนุ่งได้บ่น้อโอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วเบิ่งแล้วส่งมาให้
มียพรนุ่งได้บ่นะ ยายพรมาเบิ่งเสื้องามงาม
เอ้ย
ตัวน้อยก็สิมันไม่ยายพรแล้ว
แล้วเบิ่งดูล่ะนี่มันเป็นเบอร์ A X เอ็ก แอล อยู่แต่ว่าข่อยก็สินุ่งบ่ได้เออสมัครงานสามโต
ป้ามีแต่เสื้อตัวน่ะ
สามตัวแล้วสี่ตัว
โอ้ยอีแม่นี่คือเจ้าคักเลย
เอ้
โอ้ยอันนี้คือเจ้าคักเลยเด้อเนี่ยแม่เนี่ย
ย เออเออเออ
เนี่ย
เออ
อันนี้คือเจ้าคักเลยเนี่ย
ป้า เราเบิ่ง
สี่โตฟาดโถ
พอดีแท้
ครับ
มีสินน้ำผู้ดา ป้าดขอบคุณหลายๆเด้อป้าดสินผู้ดาผู้ดาสินงามงามผู้ดาโอ้ยแม่มีแต่แม่อีแม่เดนงเสียไหม โอ้ยตัวนี้ตัวนี้สิน้อยไปน้อยนึงจ้ะตัวนี้สิน้อยเติบน้อยนึงได้เนาะแม่เนาะป้าด
อืม ห้าตัว
หลายหลายพี่น้องผู้ดาสินไหม
กินก็มี
ป้าดเธอผู้ดา
เบิดลังด้วยเนี่ย
ผู้ดา
อืมมีแต่เสื้อผ้าอืม
เออ โอ้ยแม่ซะมาคือเจ้าแท้ อีแม่ได้นุ่งเสียงามๆโอ้ยสินนี่สิแม่นข่อยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อร้านส้มตำยูเนียนมอ
ครับ อืม คุณน่ะเสียไม่ได้ลูกไหม
ตัวน่ะ มีสูสีแล้วเนี่ยเสื้อป้าด
อืมแม่
นี่ก็คือ นี่ก็คืออีแม่อืม
จะให้น้ำมันอยู่ใส่เด้อ ป๊าดหลายแท้
อ่าหลายแท้
นุ่งให้เพิ่นเด้อเนี่ยมีแต่ตกงามๆพุ่นน่ะ
ผู้ใดแม่นุ่งให้เพิ่นเด้อขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลาน
อยู่บ้านก็ต้องนุ่งเสื้อเด้อเด้อ
ไปหอดตายก็
ผู้ใด
ไม้เด้อเนี่ยแม่บ่ได้ไปไสก็ต้องนุ่งเด้อเนี่ยพุ่น
บ่หมดดอก
ป๊าด
น่ะ
อืม
ผู้ใดแม่โซอีแม่สินุ่งได้พอดีเด้เนี่ย ป๊าด เอ้ยอันนี้เราสิมาเพื่อ เพื่ออันนี้ไป
เสร็จเสร็จไม่ใช่พรแท้หมูน้อยๆเนี่ย
หลายโตขอบคุณหลายๆจ้ะป้าเสียลูกไม้ผู้ใด
พุ่นน่ะป๊าด
คืออีแม่เบิดเลยเนี่ยโอ้ยแม่
อืม
อืมหาคือเนาะ
ป๊า ด
ผู้ใดโอ้ย
โอ้ยข่อยอยากพูดน้อยๆเด้พุ่นน่ะ
ป้า
อ่า
<laughs> คู่กระนุ่งบ่ได้เด้อนะ
อืม
ให้อีหล่าเอ
ละตีเนี่ยเนี่ยของอี
พุ่นน่ะ
้
แม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยอีแม่
ยร้านส้มตำให้มันให้เงินเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อขาย
ให้เราค้าขายดีๆส้มตำยูเนียนมอแล้วขายแล้วขายส้มตำ
เราซื้ออีหยังล่ะซื้อเหล้าน่ะ
อา
ร้านเราอยู่หน้ายูเนียนม่อ
นี่แต่เสียครับ
อืมผู้ใดเบิ่งเราส่งส่งมาให้ โอ้ยมีกระเป๋าสร้างใบหนึ่ง สองใบโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้ออันนี้เป็นเสียน้ำหนาวพอดีเด้อเนี่ยแม่เนี่ย
อืม อืม
เนี่ย เนี่ย สีแกงงามๆสีผู้เฒ่าสีสีพอดีกับผู้เฒ่าเนี่ย
อืม อืม
ตัวได้เนาะเจ้าสิใช้เฮ็ดบุญวันที่ วันที่อันใช้เลี้ยงเพลวันที่สิบแปดเนี่ย นี่
ก็ได้ก็ได้นี่แต่แต่งาม
อืมแต่ตัวงามๆอ่อนเนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องลูกหลาน
เอ้ยผู้เพิ่นศรัทธาผู้เพิ่นมีบุญ
โอ้
อืม
ยขอบคุณหลายๆจ้าเอาอวยพรให้เราเลยเออ
สาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้
สาธุเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อลำลำรวยๆเด้อร้านส้มตำยูเนียนมอนอยู่หน้ายูเนียนมอ
อ ให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยรวยแล้วก็รวย
ขอบคุณหลายๆจ้าเออ
อืม
ขึ้นสูงสูงเด้อล่ะ
ค้าขาย
ขอบคุณจ้า
เอ้ยเอ้ย
ค้าขายดีๆเจริญ
เออ
ค้าขายหงายมือดีๆเด้อ
รุ่งเรืองกิจการ
ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย